สวัสดีค่ะ พลังควีนของจริง รู้อย่างใครแบกตึกแบล็กพิงก์ชีเวอร์มาก แค่ประกาศคัมแบ็กหุ้น YG ก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แถมยังติดฮอตการค้นหาในเวยป๋ออันดับสองอีกด้วย เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาเหล่าบลิ๊งแฟนคลับ BLACKPINK ดีใจกันแบบสุดๆ จนหลายคนน้ำตานองกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อรู้ว่าแม่ค้าเขาจะกลับมาร้องเพลง ตามรายงานล่าสุดจาก YG Entertainment เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ได้มีประกาศยืนยันเผยว่า BLACKPINK จะคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากที่ปล่อยให้สาวๆเป็นแม่ค้าขายของมานาน ตอนนี้ทั้งสี่สาวกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการอัดเพลงสำหรับอัลบั้มใหม่ โดยจะเริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในเดือนกรกฎาคม และมีกำหนดการปล่อยผลงานในเดือนสิงหาคม พร้อมประกาศเตรียมงาน World Tour ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ภายในสิ้นปีนี้ บอกเลยว่าควีนกลับมาทั้งทีต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนให้สมกับการรอคอยกลับมานะคะ YG ขณะเดียวกันค่ะก็มีแฟนๆเข้ามาหวีดคอมเมนต์รัวๆจนทำเอาทวิตเตอร์แทบแตกเลยทีเดียว ส่วนพวกเขาจะว่าอย่างไรบ้างมาฟังกันเลย ในที่สุดก็ come สักทีฉันดีใจจนร้องไห้ สิงหาต้องลุกเป็นไฟเงินในกระเป๋าก็ลุกเป็นไฟแน่ๆ รู้สึกมีแรงทำงานเลยทีเดียว มั่นมาก YG มั่นแบบสับ แต่ทำได้แน่นอนแบล็กพิงก์เก่งอยู่แล้ว น้ำตานองหน้าเมื่อรู้ว่าแม่ค้าจะกลับมาร้องเพลงขอเช็ดชู่หน่อย พลังควีนหุ้นขึ้นเร็วมาก เวอร์มาก รู้ยังใครแบกตึก และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตจากทาง YG Entertainment พร้อมคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนๆใน Twitter บอกเลยว่าสิงหานี้ต้องลุกเป็นไฟแน่นอน เตรียมตัวเตรียมความพร้อมต้อนรับความปังตัวแม่ได้เลย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ